ไปกันเลยครับ ท่านรูด รูดกันนะ ระวังนะท่าน ท่าน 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 ฝั่งขวามันรูดอยู่นะ
นี่ก็เตรียม mark นะทีม ขึ้นไป mark ตัวที่5เตรียมรื้อเขาต้องรื้อเป็นระบบนิดนึงจะได้ ทีมนานาชาติก็เก่งมากนะโอ้เหล็กเหลืออีกบานนะข้างล่างนะ
เขาก็มี safety เขาอยู่ก็ให้เขาดูเดี๋ยวมันจะสับสน
อย่าไปพูดครับอย่าไปตะโกนเลยปล่อยเขา เดี๋ยวมัน
ต้องคนเดียวไม่งั้นเดี๋ยวจะสับสน
แต่ละชิ้นนี่ต้องดูกันโหวิศวกร ระดับ ทีมต่างชาตินี่ก็เก่งมากนะเขามีประสบการณ์แล้วก็ใจกล้ามาก คือดูละเอียดเลยจะตัดตรงไหนอะไร มันจะมีเหล็กที่มันค้างอยู่ ข้างบนก็ขึ้นไป mark ต่อนะเตรียมลุย ค่อยทยอย ก็ค่อยๆดีขึ้นหน่อยมันก็เลย
คุย พวกเรารู้ว่า
ทีมต่างชาติก็มอนิเตอร์จากข้างบน ทีมด้านบนก็ มอนิเตอร์หลายจุดนะช่วยกันดู
ความปลอดภัย ของเราในทีมผู้ชาญในการ เราเหมือนว่า การที่เราเข้าไปก็ได้เลย
ดำเนินการอยู่นะตลอดไม่ได้หยุดตั้งแต่เช้า
เขามั่นใจว่าเขา ก็เป็นเรื่องโอกาส ผมก็ไปคุย
คนนี้เป็น chief engineer นะวิศวกรใหญ่เก่งมาก ลุยเองเลยนะ ก็ดีฮะเรียนรู้แลกประสบการณ์ซึ่งกันและกัน อันนี้ก็เป็น ค่อยๆเดี๋ยวต่อไปคงเร็วขึ้นนะนี่เราก็ค่อยๆ ใต้นี้น่าจะมีคนอยู่พอสมควรว่าเป็นจุดทางหนีไฟนะ ทีมนานาชาติเขาก็ขอบคุณเรานะเขาบอกเขามีคนไทยไปช่วย เป็นแรงไปทำงานที่เขาเยอะช่วยเขาถึงเวลาเขาก็มาช่วยเรานะ มันก็เป็นมิตรภาพที่ดีนะช่วยกัน ทีมเราก็พร้อมนะ support กันไปด้วยกันไม่ใช่ทีมใดทีมหนึ่ง เป็นทีมงานที่ไปเป็นทีมนะ ไทยกับต่างชาติช่วยกัน ก็งานละเอียดนะครับค่อยๆไปก็มารายงานว่ากำลังเดินการอยู่นะก็ อาจจะไม่ได้ทันใจทุกคนแต่ว่าความปลอดภัยก็ต้องมาแล้วก็ นี่ยังเป็นปฏิบัติการค้นหาผู้รอดชีวิตอยู่นะไม่ได้เปลี่ยนปฏิบัติการนะ โอเคครับประมาณนี้นะอัปเดตให้เราฟังเฉยๆไม่มีอะไรไม่ได้จะเป็น แสดงอะไรแต่ว่าใครว่าให้รู้ว่ากำลังดำเนินการอยู่แล้วก็ทุกอย่างก็เป็นไปตาม แผนเดี๋ยวต้องเที่ยงนึงเที่ยงนี้ก็คงมีประชุมกันอีกทีหนึ่งนะเพื่อ อัปเดตสถานการณ์ว่าเป็นยังไงนะ โอเค โอ้เก่งมากคนนี้ chief engineer เขา ทำแบบลุยจริงๆนะ โอเคครับ นะพวกเราเดี๋ยวอัปเดตกันก็ไม่เป็นไรนะ